สนับสนุนโดย East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน สวัสดีค่ะวันนี้รายการคนรักโลกนะคะพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เพื่อมาพบกับคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ ที่มีแนวคิดในการปลูกต้นไม้เพื่อช่วยลดโลกร้อน และยังฟื้นฟูผืนดินที่เคยเสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งไปชมกันค่ะ วีรพันธ์จันทรวิภาหรือลุงจุกอดีตข้าราชการบำนาญจากกรมทรัพยากรธรณีที่ตัดสินใจเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดแล้วย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ 29 ไร่ของอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีซึ่งได้ซื้อไว้ตั้งแต่ปี 2533 จากพื้นดินที่เคยรกร้างว่างเปล่าและเสื่อมโทรมเพราะถูกทำลายจากสารเคมีลุงจุกได้นำความรู้ด้านธรณีวิทยาที่ได้ร่ำเรียนมาโดยสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาธรณีวิทยาจากประเทศอินเดียและปริญญาโทสาขาธรณีเคมีด้านการสำรวจจากประเทศอังกฤษพร้อมกับความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะปลูกต้นไม้ให้ได้มากที่สุดเพื่อต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาโลกร้อนทำให้ทุกวันนี้ผืนดิน 29 ไร่ของลุงจุกเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ใช้เวลาเจริญเติบโตนานนับ 20 กว่าปีทีเดียวค่ะ และตอนนี้นะคะมันก็อยู่กับคุณลุงจุกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้คุณลุงเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นเลยนะคะ มีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้มาซื้อที่บริเวณนี้คะ
มันมีหลายหลายประการนะ
ค่ะ
ง่ายๆก็คือ เรารู้ว่าโลกจะร้อน ข้อหนึ่ง
ค่ะ
ข้อสองเราได้ไป เห็นป่าต่างๆในหลายประเทศด้วย แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยก็ไปทั่ว
ค่ะ
เราก็จะเห็นเราก็ชอบว่าป่านี่มันร่มเย็น
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้ เย็นลงอ่ะ
อ่า
แล้วจริงๆแล้วมันเป็นความจริง เราคิดว่าเราจะทำป่าเพื่อจะ อยู่ปฏิบัติธรรม คิดไว้ลึกๆ
ค่ะ
แต่ผิวเผินนี่คือ มันก็ร่มเย็นดี แล้วก็มองไปนี่มันเหมือนป่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอย่ามองไปทางเนี้ย
ค่ะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ทึบทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างที่เรานั่งอยู่นี่แสงแดดนี่ไม่ลงเลย
แต่มันเหมือนป่าใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เป็นป่าโปร่งเพราะเราดัดแปลงเล็กน้อยนะ
อ่า ค่ะ
ก็คิดว่าหลายๆประการเนี่ย เราจะปลูก ก็ต้องหาที่
ค่ะ
วางแผนมา10 ปีนะกว่าจะมาหาที่ได้นะ
อืมที่ทั้งหมดนี้คือมีประมาณ29ไร่ใช่ไหมคะ
29 ไร่เศษเนี่ย
แล้วก็มีความตั้งใจว่าเราอยากจะมาหาซื้อที่เนี่ยแล้วก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่เยอะๆเลยแล้วก็จะเป็นการช่วยลดโลกร้อนด้วยใช่ไหมคะแล้วทุกวันนี้ถือว่าความตั้งใจนี่สำเร็จไหม
ใช่ โอ้ได้แล้วได้แล้วได้ความสุขด้วย
ค่ะ
นะ คือการเลือกพื้นที่ที่ทำคือมีความรู้เรื่องพื้นดิน
ค่ะ
ที่น้ำไหลใส่มูลเป็นยังไงที่ชายเขาเป็นไง ที่อุดมสมบูรณ์เป็นไงเนี่ยเราจะรู้หมดเลย
ค่ะ
ทีนี้เราเวลาเราจะทำจริง
<laughs>
มันไม่เป็นอย่างคาดหรอกเราคิดว่า
ค่ะแล้วตอนแรกที่คุณลุงเนี่ยมาทำเนี่ยนะคะก็คือว่าทำยังไงจนกว่าที่จะมีต้นไม้แบบนี้ได้อะค่ะ
ก็อย่างที่ว่าเพาะต้นไม้ไว้ที่กรุงเทพ
ค่ะ อืม
แล้วก็ขนมา ถึงก็มาปลูกเลย
เอามาเยอะแค่ไหนคะ
ก็รวมๆแล้วนะ3 คันรถปิกอัพอะ
โอ้โห
ถุงเล็กๆเนี่ย
เป็นพันต้นเลยนะ
แต่ละ เป็นพันๆต้นนะไม่ใช่พันเดียวนะ
ค่ะ เอาเป็นพันๆเลย
แล้วมันเหลือคิดว่าไม่ถึง100 ต้นหรอก
เหรอคะอ๋อใช้เวลาคือ
ช่วงแรกอะนะ
ก็คือเริ่มต้นจากดินเนี่ยมันไม่ดี
ไม่ดีมันเยี่ยมแย่
มันเสียหมดแล้วเพราะว่าโดนสารเคมีโดนอะไรต่ออะไรด้วยแล้วทีนี้พอตอนคุณลุงเนี่ยขนต้นไม้จากที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ยนะคะเอามาลงปลูกเป็นพันต้นเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่รอด
ไม่รอดไม่รอดอะเพราะว่ากว่าจะมาเสาร์อาทิตย์
ค่ะ อ๋อเสาร์อาทิตย์ต้องมาดูแลทีนึง
มาลดน้ำมาอะไรอะ
อืม
ใหม่ๆก็หา
ค่ะ
บ สองอันนะหาบมาลด
ค่ะ
มันไม่รอดอะไม่ได้อะเพราะว่าความแรงของที่นี่นี่แรงจริงๆ
ค่ะ <laughs> ค่ะ โอ้โห
มัน มีนกกระเหว่าที่ร้อง
<laughs> คุณลุงได้ใช้ความรู้ทางด้านธรณีวิทยาที่เรียนมาเนี่ยมาใช้ในการปรับปรุงแล้วก็ฟื้นฟูดินยังไงบ้างอะคะ
คือ จริงๆแล้วเราจะรู้นะ ดินที่ดีเนี่ย ในภูมิประเทศต่างๆเนี่ยเราจะรู้ เช่นดินที่ริมภูเขาอะ
ค่ะ
มันจะดีกว่าดิน ที่ แห้งแล้งที่อยู่บนเนิน
ค่ะ
ดินริมภูเขาเนี่ยมันหนาแล้วน้ำใต้ดินมันผ่าน เราจะรู้หมดเลยที่ตรงไหนดีไม่ดีเนี่ย
อืม ค่ะ
ทีนี้เวลามาซื้อตรงนี้เนี่ยมันเลือกว่าที่ที่นี้เป็นที่ดอน
อืม
เราก็ทำกิจกรรมได้อย่างนึง
ค่ะ
แล้วที่ที่ลุ่มเนี่ยที่ตรงเนี้ย ก็ ทำกิจกรรมอย่างเนี้ยอย่างปลูกผักบุ้งปลูกผักกระเฉดปลูกผักน้ำเนี่ยในผักชีล้อม
อื ม ค่ะ
นะ เราก็ทำได้
แต่ว่าตอนแรกที่มาซื้อนี่คือดินมันแย่มากเลยแล้วคุณลุงปรับปรุง
มัน ขุดไม่เข้าอ่ะ
แล้วคือเรามีวิธีการฟื้นฟูขึ้นมายังไงบ้างอะคะ
คือตอนแรกมาถึงก็ ปลูกถั่วปลูกงาปลูกข้าว
ทำไมต้องเลือกชนิดเหล่านี้มาปลูกอะคะ
คืองี้เวลาจุลินทรีย์เขาจะเติบโตเจริญเนี่ยเขาต้องการปุ๋ย ก็คือ NPK ที่เราเรียกกันนะปุ๋ยเคมี
ค่ะ อ่ะ
แต่เขาไม่ชอบหรอกปุ๋ยเคมีเขาชอบปุ๋ยธรรมชาติ
อ๋อ
ทีนี้ N เนี่ย คือไนโตรเจนใช่ไหมก็มาจากถั่วพืชตระกูลถั่วก็เลยปลูกถั่ว
ค่ะ อืม
นะ แล้วก็ปลูกงา
ค่ะ
งาเนี่ยจะให้ฟอสฟอรัสตัว P ตัวที่สองแล้วตัว K คือหญ้าแห้งต้นข้าวแห้งฟางแห้ง เราก็จะได้ NPK ครบ
ค่ะ
แล้วก็ทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาดินมันจะดีขึ้นทุกวันเลยแล้วตอนหลังก็เอาจุลินทรีย์มาใส่มาฉีด
ค่ะ
ที่นี่มันมีปลากุแลถูก
ค่ะ
โลละ8 บาท โลละ8 บาทลุงก็ไปซื้อปลากุแลมาเป็น10 โลแล้วก็น้ำตาลแดงใส่ไป10 โล
ค่ะ
หมักไว้3 วันก็ใช้ได้แล้ว
อันนี้คือเป็นวิธีการฟื้นฟูดิน
จุลินทรีย์วิธีเอาจุลินทรีย์ใส่ในดิน
ใช้จุลินทรีย์ เห็นผลชัดเจนเลยคือใช้เวลาประมาณ5 ปีนี่ก็คือเริ่มดีขึ้นแล้วปลูกอะไรก็ขึ้นแล้ว
จริงๆแล้วปี2 ปีก็ดีแล้วล่ะแต่ว่าเอาดีขนาดไหนล่ะเอาดีขนาดนี้ไหม
อ๋อ อ่ะ ไหน
เนี่ยจะทำให้ดู
ค่ะ
แทงตรงนี้เลย
โอ้โห อันนี้คือแสดงให้เห็นว่าดิน
นี่ง่ายๆเลยนะนี่คือดินดีล่ะ
นิ่มมากร่วนนะใช่ไหมคะ
หมายความอะไรดินดีเนี่ยมันมีสารอาหารเยอะ
อืม
มีจุลินทรีย์พร้อม
ค่ะ
มันก็จะช่วยทำดินให้นิ่ม เนี่ยผู้หญิงก็แทงได้
คือตอนแรกเนี่ยดินที่คุณลุงได้มาตอนแรกนี่คือมันแข็งมาก
ขุดยังไม่เข้าเลย
ขุดไม่เข้าเลยนะคะแต่อันนี้คุณลุงเขาโชว์ให้ดูว่าเราดึงไม่ขึ้น <laughs> ไม่มีแรงอันนี้นะคะคุณลุงลองใช้เหล็กนี่นะคะทิ่มลงไปในดิน
ทิ้งไป 2 เม็ดก็ได้
อุ้ยอันนี้แบบเบาๆ
ผู้หญิงยังแทงได้นะ
เบาๆไม่ได้ออกแรงนะคะลงไปเลยอ่ะ
นี่ไม่ใช่หลอกลวงนะของจริง
ของจริงโอ้โห
นี่คือ
อันนี้คือแสดงให้เห็นว่าดินแบบนี้เนี่ยดินดีมาก
ดินดี มีน้ำมีอะไรสมบูรณ์แล้วเขามีของเขาเองเราไม่ได้ไปเอาน้ำมาใส่ไม่ใช่
ค่ะ อืม
นี่คือเขาธรรมชาติอ่ะ
ค่ะ
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา ลุงจุกได้ใช้ผืนดินของตนเอง เป็นห้องทดลองทางด้านการเกษตรแบบพึ่งพาตนเองและปลอดสารเคมี จนทุกวันนี้ห้องทดลองธรรมชาติของลุงจุกได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจอีกมากมายค่ะ
ค่ะก่อนที่คุณลุงจะมาปลูกต้นไม้ในสวนป่าแบบนี้นะคะ คุณลุงมีความรู้ด้านการเกษตรมาก่อนไหมอะคะ
คือจริงๆแล้วไม่ได้มีทางวิชาการหรอก
ค่ะ
แต่ พื้นเพเนี่ยเป็นชาวไร่ชาวนา
ค่ะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นชาวไร่ชาวนาเพราะนั้นเราก็ซึมซับ สิ่งเหล่านี้มาจาก บรรพบุรุษ
อืม
ก็รู้วิธีว่าจะปลูกยังไงแต่ ได้มาทำลองผิดลองถูกที่เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ความรู้อีกเยอะแยะเลย
ค่ะแล้วคุณลุงมีการทดลองหรือว่าลองผิดลองถูกยังไงบ้างคะที่ทำมาค่ะ
นะ คือสมมุติว่าเรา เอาเม็ด ต้นไม้ใส่ถุงแล้วก็ เอาไปปลูกนะดูแลจนมันโตแล้วก็ไปปลูก อันนี้มันจะสู้เอาเม็ดใส่ไปในดิน เลยไม่ได้หรอก
ค่ะ
วิธีที่ เข้าใจวันนี้คือการปลูกต้นไม้ด้วยเม็ดเนี่ย
ค่ะ
จะดีที่สุด
เพราะฉะนั้นคุณลุงก็แนะนำว่าถ้าหากว่าใครมีพื้นที่และอยากจะปลูกต้นไม้แบบนี้เนี่ยก็แนะนำให้เอาเมล็ดเนี่ย
ปลูกเมล็ดปลูกเลยปลูกเลย
ไปปลูกลงไปเลยไม่ต้องไปเพาะก่อน
ไม่ต้อง
แล้วมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีกว่าด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวที่ต้องดี
อ๋อก็คือดินเราต้องฟื้นฟูดินก่อนเป็นอันดับแรก
ฟื้นฟูดินให้ดี
ก็คือคุณลุงเนี่ยได้ใช้พื้นที่ของคุณลุงเนี่ยนะคะเป็นห้องทดลองทางด้านธรรมชาติ
ลองปลูก
ค่ะแล้วมีการทดลองอะไรบ้างอะคะ
โอ้ยก็ มัน ก็ปลูก ต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยปลูกมะเขือให้ดีจะปลูกได้ยังไงปลูกฟักทองให้ดีได้ยังไง ก็เอาอินทรีย์วัตถุใส่ไปเยอะ
ค่ะ
ๆใบแต่ตอนนั้นใช้ไอ้นั่นต้นงา
อืม
ใช้ต้นงาทำให้มัน ย่อยสลายแล้วก็เอาปลูกฟักทองลงไป
ค่ะ
คือพูดง่ายๆคือไปเอาต้นงามากอง กองเสร็จก็เอาเม็ดมาหยอด
ค่ะ
นี่ทำอย่างนี้
อืม
แล้วก็รดน้ำบ้างลดชีวภาพไปบ้าง
ค่ะ
อย่างมะเขือเนี่ย ถ้าเราจะปลูกให้ดีเนี่ยต้องใช้เอางาไปเผาเป็นถ่าน แล้วเอา น้ำสกัดแช่
อืม
แล้วเอาน้ำนั้นมาลดมะเขือ
ค่ะ
มะเขือก็จะดีกว่าปกติ
ค่ะ
แต่ถ้าพูดว่าทั่วไปเนี่ยไม่ต้องไปทำพิถีพิถันมากแค่ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยขี้เป็ดขี้ไก่อะไรขี้วัวขี้ควายอะไรก็ได้ ก็จะได้จุลินทรีย์เจริญเติบโตเขาก็สร้างสารอาหารให้เยอะแยะ
ค่ะ
ต้นไม้ก็งาม วิธีปลูกพืชของลุงคือ มาใหม่ๆลุงก็สร้างกำแพงขึ้นมาก่อน
ค่ะ
กำแพงเนี่ยโดยปกติเขาจะทำด้วยปูนซีเมนต์แต่ลุงคิดว่าสิ้นเปลืองแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรท้ายสุดมันก็พังแต่ถ้าเราปลูกต้นไม้เหล่านี้มันจะดูได้เป็นปี
ค่ะ
ต้นไม้นี้เวลานี้สูง เกือบ30 เมตร เพราะนั้นมันจะกำแพงกั้นลมที่จะมาแรงๆอย่างถ้าเราปลูกพริกถ้าลมแรงๆมันพัดเอา ดอกร่วงหมด
อืม
เพราะนั้นเราก็ไม่ได้ลูกพริกเมื่อเรามีกำแพงหนาแน่นขนาดนี้เราจะกันลมได้กันเชื้อโรคได้กันแมลงได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ อื
นะ
ม
มันจะให้ประโยชน์กับเรา
ค่ะ
แล้วก็จะผลิตสารอาหารให้กับพื้นที่นี้
ค่ะ
ใบเขาจะปลิวมาลงในนา
เท่าที่เอ็มเห็นอยู่บริเวณนี้นะคะมีต้นอะไรบ้างให้คุณลุงพาไปดู
ก็ นี่มีฟักทองนะมีบวบไม่ใช่
ค่ะ
มะเขือเทศเนี่ยถ้าจะให้มีประโยชน์มากที่สุด ต้องขนาดนี้ ไม่ใช่สุกแดงแต่
อืมเอาเหรอคะ
จะมีเขาเรียกอะไรลูโคฟินมากที่สุดสูงสุดแต่ถ้ามันแดงแล้วเนี่ยมันเลย
เอาเหรอ อ๋อแล้วแบบนี้แบบทานได้แล้วเหรอคะเนี่ย
ลูโคฟิน นะ
ทานได้เหรอ
ได้อร่อย
<laughs> อันนี้คือแสดงให้เห็นว่าปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอนนะคะเก็บจากต้นแล้วก็เข้าปากได้เลย
นี่ลองละ นี่ก็จะมีพริกมีต้นหอม
<laughs> อ๋อ
นั่นแตงกวานี่ต้นถั่วพู
อันนี้
อันนี้ผักชีฝรั่ง
คือที่เรามาดูก็เป็นพวกต้นเล็กๆที่เป็นพืชผักสวนครัวแล้วก็เป็นพวกสมุนไพรนะคะ
เมื่อ20 กว่าปีที่แล้วอ่ะ เวลาเอามาปลูกอ่ะต้นเขาเท่าดินสออ่ะ
ต้นอะไรคะเนี่ยชื่อต้นอะไร
แล้วสูง ยางนา
อ๋อนี่ต้นยางนา
ต้นเขาสูงไม่ถึงเกินหัวเข่าอ่ะเวลาดูก็ต้องก้ม
ต้นแค่นี้เอง
รดน้ำต้นเล็กนิดเดียว
อ๋อ ค่ะ
แล้วเวลานี้เราต้องเงย
โอ้โห
แล้วมันโอบไม่รอบนะเนี่ย
<laughs>
โอบไม่รอบหรอก
สูงใหญ่มาก
คิดดู 20 กว่าปี
ค่ะ
ไอ้เขาเรียกไบโอแมส
คุณลุงคิดว่าสวนป่าของคุณลุงเนี่ยนะคะ มีความสมบูรณ์ทางด้านระบบนิเวศ แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็พื้นฐานก็มาจากจุลินทรีย์
ค่ะ
ถ้าเรามีต้นไม้เยอะ หลากหลายชนิดเราก็จะได้จุลินทรีย์ หลากหลายชนิด
ที่บอกว่าความหลากหลายทางชีวภาพของลุงเนี่ยก็คือมีทั้งพืชพันธุ์ไม้หลากหลายชนิด แล้วพวกเรื่องสัตว์ล่ะคะ
อ๋อสัตว์นี่เขามาเองที่เนี่ย
ค่ะ
เคยมีลิงมาอยู่เคยมี พวกกระรอกกระแตเขาก็มาอยู่ ที่นี่ตอนมาครั้งแรกไม่มีอะไรเลยนะพวกสัตว์จะไม่มีเลย
ค่ะ แล้วคุณลุงมีแนวคิดในการดำเนินชีวิตแบบพึ่งพาธรรมชาติยังไงบ้างคะ
ก็ทำตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาติ คือธรรมชาติเนี่ยสมมติเราปลูกข้าว ข้าวเขาจะออกมา ตอนแรกโดโดนะตอนหลังเขาก้มนะ
ค่ะ
เขาอ่อนน้อมลงมาเรื่อย
ค่ะ
คือเราต้องไม่ทำลายเขาไม่ทำร้ายธรรมชาติ
ค่ะ คุณลุงคิดว่าพวกเราทุกคนนะคะ จะมีส่วนร่วมยังไงที่ช่วยกันรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้อยู่อย่างยั่งยืนนะคะ
อย่าทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไปบนพื้นดินพื้นน้ำ แล้วก็ ในอากาศด้วย อย่าทำ ง่ายเลยถุงพลาสติก ต้องหาทางเลิกใช้
ค่ะ
คือสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องเป็นคนดูแล
สวนป่าของคุณลุงจุกที่เราได้เห็นในวันนี้นะคะ ก็คงจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้แล้วว่าการทุ่มเทแรงกายแรงใจของลุงจุกนั้นนะคะ ประสบความสำเร็จทั้งการได้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างมีความสุข ไปพร้อมกับการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้อีกด้วย ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้
เมื่อดวงใจละเมอ
หัวใจเต้นแรงบ่อยๆ
ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกล
หน้าแดงโดยไม่รู้ตัว
ขอบคุณครับ หัวใจฉันก็ลอยู่ไปถึงแดน
จๆก็ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล
ใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
นั่นแหละความรู้สึกของการตกหลุมรัก เมืองไทยทำให้คุณตกหลุมรักได้ทุกวัน ออกไปสัมผัสแล้วคุณจะหลงรักประเทศไทย
ถ้าน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดีมันก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว
ขุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
กลับมาในช่วงนี้นะคะ ไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจด้านสิ่งแวดล้อมในช่วงเปิดผนึกกันค่ะ
จากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรรวมทั้งการขยายตัวทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมได้ส่งผลให้อัตราการบริโภคเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว โดยผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นสิ่งเหลือใช้จากการบริโภคเหล่านี้ได้ก่อให้เกิดปัญหาขยะมูลฝอยตามมาทำให้แต่ละวันขยะในกรุงเทพมหานครมีปริมาณสูงถึง 9,800 ตันต่อวัน คิดเฉลี่ยต่อประชากรแล้วทำให้เกิดขยะเฉลี่ยมากกว่า 1 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน ซึ่งในอนาคตแนวโน้มปริมาณขยะในกรุงเทพมหานครจะมีมากตามจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น กรุงเทพมหานครโดยสำนักสิ่งแวดล้อมและสำนักงานเขตจตุจักรพร้อมด้วยมูลนิธิโคคาโคล่าสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการรีไซเคิล 360 องศารักโลกทุกวันช่วยกันรีไซเคิลขึ้นซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 2554 ในพื้นที่นำร่องแขวงจตุจักรเขตจตุจักรด้วยการส่งเสริมการจัดการมูลฝอยและวัสดุรีไซเคิลแบบครบวงจรให้กับทุกภาคส่วนซึ่งตลอดระยะเวลา 2 ปีของการดำเนินงานตามโครงการทำให้เขตจตุจักรกลายเป็นจตุจักรโมเดลหรือพื้นที่ต้นแบบของการจัดการมูลฝอยและวัสดุรีไซเคิลอย่างครบวงจรและยั่งยืนสามารถลดปริมาณขยะมูลฝอยรวมได้ถึง41.2%และลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 17,898 ตัน โดยมีชุมชนเคหสถานเจริญชัยได้รับรางวัลชนะเลิศในการจัดการกับปัญหาขยะซึ่งชุมชนแห่งนี้ถือเป็นชุมชนที่มีการคัดแยกขยะและมีวิธีการจัดการอย่างเป็นระบบและได้รับความร่วมมือจากสมาชิกในชุมชนเป็นอย่างดี
ขยะเนี่ย เราจะคัดแยกเป็น3ประเภท Reduce Reuse แล้วก็ Recycle ให้สอนให้ชาวบ้านคือบอกว่า ไอ้คิดก่อนที่จะซื้อมาหรือว่าจะใช้เนี่ยเราก็บอกกับท่านไหนมันเป็นขยะมากเราก็ไม่ใช้ถ้าใครมีขยะเราก็มารีไซเคิลมีตลาดนัดให้สมาชิกเข้าใจคือแยกเป็นมูลฝอยอันนี้ขายไม่ได้ก็ให้เขตจัดการนะครับอันไหนที่ขยะจากครัวเรือนเช่นเศษอาหาร ข้าวสุกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็มาทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ
พร้อมกันนี้นายจุมพล สำเภาพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ยังได้มอบโล่และเงินรางวัลให้กับชุมชนเคหสถานเจริญชัย และเตรียมนำการดำเนินงานของจตุจักรโมเดล ไปขยายผลให้ครอบคลุมทั้ง 50 เขตในกรุงเทพมหานคร เพื่อให้ขยะมีระบบการบริหารจัดการตั้งแต่แหล่งกำเนิด และช่วยลดปัญหาขยะมูลฝอยรวมในแต่ละวันที่เกิดขึ้นได้
สำหรับคุณผู้ชมที่มีเรื่องราวดีๆด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ สามารถส่งไปรษณียบัตรเข้ามาได้ค่ะ ที่ตู้ปน23 ปนฟดินแดงกรุงเทพ 10407 หรือที่ Facebook Fanpage รายการคนรักโลกนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะในวันอังคารหน้าเวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.วันนี้สวัสดีค่ะ
ต้องลดความต้องการลงไปครึ่งหนึ่ง จริงๆแล้วทุกคนนะทำได้ ลดความอยากของเราลงไปครึ่งหนึ่ง ประเทศไทยก็จะสบายขึ้น